คอมเมนต์ชาวต่างชาติทึ่งและเขมรอกแตก เมื่อเห็นถนนสีลม เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นี่เป็นสงกรานต์วันแรกวันที่ 13 เมษายนยังขนาดนี้ ผู้คนเนืองแน่นเต็มถนน เรียกว่ามหาศาลเลยก็ว่าได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสงกรานต์ไทยวันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับ เป็นวันแรกที่เล่นสงกรานต์อย่างเป็นทางการ ซึ่งหลายที่ก็เล่นตั้งแต่วันที่ 11 วันที่ 12 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 13 หลายที่ก็เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเฉพาะวันนี้คลิปนี้คือที่สีลมนะครับ มีภาพมีคลิปออกมาเยอะแยะมากมายครับ ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ สื่อต่างๆก็มาทำข่าวที่สีลมและสงกรานต์ในประเทศไทย ผู้คนเยอะมากๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างก็ออกมาร่วมเฉลิมฉลอง สงกรานต์ไทย หลังจากที่ได้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกเป็นมรดกโลกในปีนี้นะครับ โดยในวันนี้นะครับ เมื่อประมาณ 15:30 น.ครับ ที่ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีบรรยากาศเป็นจุดการเล่นน้ำที่ไฮไลท์นะครับ คือการปิดถนนสีลม ตั้งแต่แยกศาลาแดง จนถึงแยกนรารม เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้เล่นน้ำฉลองสงกรานต์ไทย และเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างก็พากันออกมาเล่นน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ โดยบางช่วงก็ผู้คนหนาแน่น ส่งผลให้เคลื่อนตัวได้ติดขัดเล็กน้อย และก็มีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ หากคนไหนนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวท่านไหน ต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ ก็มองหาเจ้าหน้าที่ที่คอยยืนอยู่แต่ละจุดในถนนสีลมนะครับ และทางแฟนเพจต่างๆนะครับ อย่างเช่น เพจของอาเซียนสกายไลน์หรือว่าเพจอาเซียนหลายเพจเลยนะครับ ที่ต่างก็ออกมาโพสต์ถึงสงกรานต์ไทย วันนี้เป็นวันแรกครับที่เล่นกันอย่างเป็นทางการ และสำนักข่าวต่างๆนะครับ ข่าวอังกฤษ ข่าวจีน ข่าวเยอรมันก็ต่างก็ทำคลิปของสงกรานต์ไทยวันแรกวันที่ 13 เมษายนนะครับ โดยในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น หลังจากเห็นผู้คนเนืองแน่นเต็มถนนสีลมเลยครับ ซึ่งมองกลับไปที่กัมพูชา เช่นเสียมาราชหรือว่ากรุงพนมเปญนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะแบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์นะครับว่าทั้งชาวต่างชาติและชาวกัมพูชานั้น จะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มุมมองแรกครับกล่าวว่า อากาศที่ประเทศไทยร้อนมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ สงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ของกัมพูชา คือการเข้าวัดฟังธรรมทำบุญให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับ ที่ไทยก็มีนะครับแบบนี้ ซึ่งเขาจะทำช่วงตอนเช้าเนาะสายๆค่ำๆมาเขาก็พากันเล่นน้ำคอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า ถ้าใครอึดอัดจากที่นั่น โปรดมาที่กัมพูชา คอมเมนต์นี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับ เรียกร้องให้ทั้งชาวต่างชาติเนาะให้ไปเล่นในกัมพูชาบ้าง เพราะว่าที่นั่นคนก็น้อยจริงๆนะครับ ก็มีแต่ชาวกัมพูชาแหละที่เล่นกันเอง คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไม่ได้เยอะแค่ตรงนี้ แต่จังหวัดอื่นๆทั่วไทย คนก็ต่างออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมากมาย จังหวัดใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่ ขอนแก่น ภูเก็ต สงขลา ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากจะร่วมเทศกาลนี้จริงๆ มันดูดีและน่าสนุกมาก คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ และคอมเมนต์ถัดมาครับกล่าวว่า นี่เป็นผลงานของการประชาสัมพันธ์ เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยไปทั่วโลก มุมมองต่อมาครับ คนเยอะขนาดนี้มันดูอึดอัดเกินไปไหม อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาเช่นกันนะครับ มุมมองต่อมาครับกล่าวว่า ประเทศไทยก๊อปปี้ของกัมพูชาเอาไปเป็นของตัวเอง จนชาวต่างชาติเข้าใจผิด มุมมองต่อมานะครับ โปรดหนีจากฤดูร้อนในเมืองไทย มุมมองต่อมาครับ ไม่อยากพูดว่าไทยก๊อปอะไรไปจากเขมรมากมาย มุมมองต่อมาครับ สุดยอดมาก สมกับเป็นรายการมรดกโลก นี่มันไม่ใช่แค่เทศกาลในประเทศไทย แต่มันคือเทศกาลระดับโลก มุมมองต่อมานะครับ ถ้ารู้สึกว่าที่นั่นคนเยอะเกินไป โปรดมาเที่ยวที่กัมพูชาของเรา ไม่แออัดเหมือนกับในกรุงเทพ แต่ก็สนุกไม่แพ้กัน มุมมองต่อมานะครับ ดูเหมือนว่าจะสนุก แต่เสียดายที่ฉันไม่ได้ไปที่นั่นในปีนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้อย่าเกิดโรคระบาดอีกครั้งเลย มุมมองต่อมาครับ สงกรานต์ในไทยมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ส่วนที่เสียมราฐกลับเงียบมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ โอ้โห คนเยอะมากๆ นั่นมันดูน่ากลัว ฉันหวังว่าโรคระบาดมันจะไม่แพร่ระบาดอีกครั้ง ต่างจากที่เสียมราฐที่นี่คนน้อย แต่เล่นกันอย่างสนุกสนาน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ที่เชิญชวนให้ไปเล่นที่ชลบุรีนะครับ บอกว่าวันที่ 17 18 19 ฉันเตรียมไปเล่นน้ำที่วันไหลบางแสนพัทยาแล้ว มุมมองต่อมานะครับ แค่เห็นก็ทรมานแล้ว คอมเมนต์ถัดมาครับ คนมันช่างเยอะเหลือเกิน ว่าแล้วก่อนหน้านี้ฉันเคยบอกว่า คนจะเยอะกว่าปีที่แล้ว มุมมองต่อมานะครับ ที่นี่คนเยอะเกินไป มันดูอึดอัดหายใจไม่ออก คอมเมนต์ต่อมาครับ ระวังนักท่องเที่ยวเหยียบกันตายนะ นี่มันน่ากลัวและอันตรายมาก ขอให้มาเที่ยวที่กัมพูชาของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่มันสนุกมาก ฉันชอบมากๆเลย นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ได้มาที่นี่ เย็นนี้ฉันจะกลับไปอีกครั้ง มุมมองต่อมานะครับ คนทั่วทุกมุมโลกต่างมารวมกันที่ประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ แค่นักท่องเที่ยวเข้ามาในไทยวันเดียว ก็เยอะกว่าเขมรทั้งปีแล้ว มุมมองต่อมานะครับกล่าวว่า คนเยอะไม่ใช่แค่ที่สีลม ที่อื่นๆที่จัดสงกรานต์ทั่วประเทศไทย คนก็เยอะมากๆ ทุกคนต่างออกมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์เฉลิมฉลองมรดกโลกของยูเนสโก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยู่ที่เชียงใหม่ก็สนุกเหมือนกัน แม้คนจะไม่เยอะเท่าที่สีลม แต่ที่นี่มันสนุกทุกปีเลย มุมมองต่อมานะครับ เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่ 3กำลังเกิดขึ้นที่ประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ ญาติของฉันเดินทางไปที่นั่น เพื่อร่วมเทศกาลสงกรานต์ ฉันเลยบอกว่าอยากให้มีเทศกาลนี้ที่สิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนเยอะแบบนี้น่าจะลำบาก และมุมมองต่อมาครับกล่าวว่า ไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าอยู่ตรงกลางจะออกมายังไง แน่นอนว่ามันเป็นเทศกาลแห่งความสุข อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นน้ำ มุมมองต่อมานะครับ ถ้าคุณจะมาที่นี่ แนะนำให้สวมหมวกมาด้วย และอย่าลืมทาครีมกันแดด เพราะที่นี่อากาศร้อนมากๆ กว่าคุณจะเดินทางสุดถนนมันนานมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ สงกรานต์ที่ไทยเหมือนกับว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเขาเล่นกันทั้งวัน ฉันรอไปที่พัทยา ที่นั่นเล่นกันทั้งกลางวันและกลางคืน ฉันดีใจที่ฉันมีโอกาสอยู่ที่ไทยในปีนี้ มุมมองต่อมานะครับ โจรขโมยวัฒนธรรมของเราไป ขโมยของเราไปโพสต์ลงโซเชียล ไม่อายเจ้าของ นี่แหละเรียกว่าขโมย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยเขารณรงค์ไม่ให้เล่นแป้ง แต่กัมพูชามองไปทางไหนก็ขาวไปหมด มีแต่แป้ง มุมมองต่อมานะครับ สมกับเป็นสงกรานต์มรดกโลกจริงๆ คนทั่วโลกมารวมกันที่ประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ และคอมเมนต์ของกัมพูชานะครับ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์จริงๆนะครับ แอดมินไม่ได้มา fake คอมเมนต์นะครับ ซึ่งที่สีลมก็คนเยอะมากๆนะครับ ถ้าดูจากภาพและคลิปเนี่ยใน TikTok นี่เต็มเลยนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่ถนนสีลมคนเยอะจริงๆครับ แน่นมากๆ แต่คนไทยหลายคนก็บอกว่า เคยไปที่นั่นแล้วครั้งเดียวและไม่ไปอีก เพราะว่ามันเหนื่อย ทั้งแดดทั้งร้อนนะครับ และคนก็เยอะด้วย มันอาจจะไม่สนุก แต่ว่าบางคนก็อาจจะสนุกนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวเนาะ บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบ แต่เมื่อเราเห็นคนเยอะแบบนี้ก็ดีใจนะครับ ทุกคนสังเกตว่าแต่ละคนก็ต่างก็ถือปืนฉีดน้ำคนละกระบอกนะครับ เห็นว่านี่คือการเพิ่มรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นนะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในถนนสีลมไปด้วย และที่อื่นๆทั่วไทยนะครับ นี่แหละครับ หากใครคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคอมเมนต์และเรื่องของสงกรานต์วันแรกนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตในวันใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วยสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ